สวัสดีครับผมเพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับผม วันนี้เราก็จะ ได้มาพ่นยา ตัวบำรุงใบแล้วก็ป้องกันเพลี้ย เพลี้ยไฟแล้วก็ป้องกันเชื้อราด้วยครับผมก็ ครบรอบอีกหนึ่งอาทิตย์ครับเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วผมไม่ได้มาฉีดหรือมาพ่นอันนี้ผมก็ลองกะระยะเวลาสิบห้าวันแล้วก็ ลองมาพ่นดูครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปพ่นยากันครับ ผม ครับเดี๋ยววันนี้เราก็ มาพ่นยาบำรุงใบ บำรุงใบบำรุงต้นบำรุงรากกันครับผม อะมิโนโปรตีนแล้วก็ อันนี้ผมก็ได้เพิ่มยามาอีกหนึ่งตัวครับ ตัวที่ว่าเพิ่มธาตุเหล็กธาตุสังกะสีอะไรล่ะครับธาตุเหล็กแล้วครับ ธาตุเหล็กหรือธาตุสังกะสีในใบแล้วครับ ฉีดยาตัวบำรุงใบครับป้องกันเพลี้ยป้องกันเชื้อรา ธาตุอาหารเสริมอะมิโนโปรตีนครับ ก็ฉีดตอนเช้าครับอย่าให้มันเกินเก้าโมงครับเกินเก้าโมงแล้ว แดดมันจะแรงครับ ตัวนี้ก็ พัฒนาไป เยอะขึ้นเลยครับ ใบเริ่มออกมาดี มากแล้วครับ ฉีดไปให้รอบๆทั่วเลยนะครับ แต่ละกิ่ง ฉีดใต้โคนนะครับ มันก็เริ่มแตกยอดอ่อนออกมาเรื่อยๆแล้วครับ เอ้ยเริ่มตัดทุเรียนรอบสองรอบสามกันแล้วรอบสองกันแล้ว ของผมยังไม่โตเท่าไรเลยครับ หนึ่งปีแปดเดือน บำรุงดูแล เลี้ยงดูกันไปอย่างดีนะครับ เพชรพาแนล channel ทำให้เห็นเน้นดูครับ มีน้อยทำน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม นี่ก็ป้องกัน เชื้อราป้องกันเพลี้ยด้วยครับ เพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่น แล้วแต่ยี่ห้อยามันจะบอกว่าเพลี้ยอะไรครับ แต่หลักๆเราก็ฉีดป้องกันเพลี้ยป้องกันเชื้อราครับผสมรวมกันไปเลยครับ แล้วก็ตัวบำรุงอะมิโนโปรตีน ยิ่งสูงยิ่ง ต้นนี้ใบเขียวสมบูรณ์ดีมากครับเขียวเข้มสมบูรณ์ดีมากครับ ดูแลบำรุงรักษาอย่างดี มีเพลี้ยลงบ้างแมลงกินใบมั่ง เชื้อรามั่งครับ ทุเรียนก็แบบนี้นะครับดูแลบำรุงรักษายากครับผม ครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม เพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับ ก็เติบโตแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ทุเรียนผมเป็นอย่างไรก็ ก็จะได้เห็นได้รู้กันเลยครับเพราะว่า ผมเน้นสโลแกนทำให้เห็นเน้นให้ดูครับผม ตอนนี้หลังจากที่ฟื้นตัวแล้วก็ ยอดใบห้อยระยะเลยครับผม ยอดงอโค้งเลยครับอันนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันก็ฟื้นตัวของมันไปเองครับ เพียงแต่เราดูแล พ่นยารักษามันให้ถึงก็โอเคครับ พ่นใต้ทรงพุ่มไปด้วยครับผม ยามันจะได้เข้าทั่วๆถึงๆครับ นี่แหละครับเพี้ยไก่แจ้เพี้ยตัวนี้แหละครับอันตรายครับที่มันทำให้ใบเรา หงิกหงิกงองอนี่แหละครับ เราก็ต้องรีบ ใช้ยากำจัดมันครับ นี่ครับถ้าเราพ่น หรืออะไรมันไม่ทัน ใบตัวนี้มันก็จะเสียไปเลยครับแล้วเดี๋ยว เรามาติดตามดูกันอีกทีครับว่า ใบอันนี้หลังจากที่ผมพ่นแล้วไอ้ใบของผมมันจะหงิกจะงอยไหมครับ ครับผมเนี่ยครับฉีดพ่นไปเลยครับ รักษาไม่ทันก็ใบเสียครับ อันนี้ผมก็มีบ้างครับใบ ใบหงิกใบงอใบเสีย ครับผมก็ จบคลิปกันแค่นี้ครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ <coughs> ช่อง YouTube เพชรพาแนว channel นะครับผมทำให้เห็นได้ดูครับผม ก็ทุเรียนอย่างว่าครับของผมเป็นยังไง จะเป็นจะตายผมก็เป็นก่อนครับ <coughs> พี่น้องที่ทำตามผมอาจจะดีมั่งไม่ดีมั่งก็อันนี้ก็ อยู่ที่สภาพดินฟ้าอากาศแล้วก็พื้นที่แล้วก็แต่ละจังหวัดแต่ละภาคเลยครับผม บางคนบางท่านทำตามผมก็ดีบางคนบางท่านทำตามผมมันก็ไม่ดีอันนี้ก็อยู่ที่การ พิจารณาและพินิจพิจารณาของตัวเองครับผม สวนผมสวนคุณสวนฉันสวนฉันสวนเธอมันก็มีวิธีการทำที่แตกต่างกันไปครับ อยู่ที่ว่าเราจะใช้อะไรหลักการอะไรแบบไหนมาดูแลสวนของเราครับผม ครับก็จบคลิปกันแค่นี้ครับผมเพชรพาแนล channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับ จบคลิปครับผม